สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับงานสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นในตอนที่ 11 กัน กับงานประตูหน้าต่างอลูมิเนียมคำว่าประตูหน้าต่างอลูมิเนียมที่เราเข้าใจกันว่าก็คืองานประตูหน้าต่างกระจกกันนะครับ ส่วนคุณสมบัติของอลูมิเนียมก็คือ วัสดุที่ไม่ก่อให้เกิดเป็นสนิมสามารถที่จะทนแดดทนฝนทนความร้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะมีโครงสร้างที่แข็งแรงทนทาน คงรูปไม่บิดงอ ก็สามารถที่จะใช้ทดแทนพวกไม้ PVC เหล็กได้เป็นอย่างดีนะครับ เมื่อเรามาถึงหน้างานขนาดของประตูหน้าต่างเราก็ทำการวัดเสร็จเรียบร้อยทำการตัดเฟรมยิงโครงเสร็จ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการติดตั้งส่วนช่างผู้ดำเนินการของเราก็ทีมงานหัวหน้าเมืองช่างกุ้งช่างตุ๋ยผู้ที่มีประสบการณ์ในงานอลูมิเนียมอย่างยาวนานก็ว่าได้นะครับ ส่วนการติดตั้งเราก็จะเริ่มจากหน้าต่างบานเลื่อนบานคู่ เราก็ทำการติดโครงขึ้นไปก่อน แล้วก็ใช้ระดับน้ำในการวัดหาระดับแนวตั้งทั้งสองด้านนะครับ เมื่อเราวัดระดับแนวตั้งได้ทั้งสองด้าน ทีนี้ก็จะใช้สว่านโรตารี่ในการเจาะยึดโครง คือเจาะทะลุโครงแล้วก็ใช้พุกขนาดเบอร์ 6 พร้อมกับสกรูเกลียวขนาด 3 นิ้วในการยึดโครงเอาไว้นะครับ การยึดเราจำเป็นจะต้องยึดทั้ง 4 ด้านเพื่อความแข็งแรง ส่วนขนาดของหน้าต่างก็คือขนาด 110 คูณ 120 เซนติเมตร เมื่อเราทำการติดตั้งเสร็จทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะของด้านหน้า เป็นหน้าต่างต่างระดับจากตัวที่แล้วที่เราทำการติดนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของการหักมุม 90 องศา เป็นลักษณะของกระจกมาชนกันสำหรับวันนี้เราก็ดูวิธีการติดตั้งไปก่อนนะครับสำหรับวันหน้าเราก็จะพาไปบุกโรงงานหัวหน้าหมึก เราก็จะไปดูวิธีการตัดเฟรมตัดโครงตัดอย่างไรตัดเท่าไหร่นะครับ การยิงการทำบานประตู การทำบานเปิดทำบานสวิงบานเพียกบานหมุนบานเลื่อนทำกันอย่างไรส่วนหน้าต่าง บานเปิดบานเลื่อนบานยกบานกระทุ้งบานพลิกบานเกล็ดทำอย่างไรเราก็จะไปบุกโรงงานหัวหน้าหมึก ไปดูกันชัดๆเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าต่างต่างระดับชุดที่ 3 ขนาดก็ 50 คูณ 180 เราก็ทำการยิงโครงยึด ก็ใช้สว่านโรตารี่ในการเจาะแล้วก็ทำการยึด นะครับ ใช้สกรูเกลียวขนาด 3 นิ้ว เมื่อเรายึดเสร็จก็ใช้ระดับน้ำในการวัดดูเมื่อวัดเสร็จเท่ากันทั้งสองด้านก็โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูประตูทางเข้ากันบ้างนะครับ ก็จะเป็นประตูเลื่อนขนาด4คูณ4ขนาดของประตูก็คือขนาด 200คูณ280 เซนติเมตรเราก็จะมาหาร 4 คือบานตาย 2 บานเลื่อน 2 นะครับ แต่ละบานก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 70 เซนเมื่อ 4 บานก็จะตกอยู่ที่ประมาณ280 เซนพอดีเลยนะครับ เราก็ทำการติดเสาตายเข้ากับผนังทั้งสองด้านโดยการใช้สว่านโรตารี่ในการเจาะยึดแล้วก็ใช้ระดับน้ำในการวัดระดับความเที่ยงตรง เมื่อวัดระดับความเที่ยงตรงได้ก็ทำการเจาะยึด เมื่อเราทำการติดเสาตายทีนี้เราก็จะมาติดเสาเกี่ยวชุดที่ 2 ตัวนี้เป็นลักษณะล้อบนนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องติดรางบน ส่วนธรณีด้านล่างตัวนี้จะไม่มี เมื่อเราทำการติดเสาเกี่ยว แล้วก็ติดขวางล่าง แล้วก็จะทำการติดรางกระจกบานตาย แล้วก็ใช้สว่านในการเจาะนำก่อน แล้วก็ใช้ลูกรีเวทในการยิงยึดอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการยิงรีเวทยึดแน่นที่นี้เราก็จะทำการซีลยางรองกระจกต่อเลยนะครับ คุณสมบัติของการซีลยางรองกระจกตัวนี้ก็เพื่อป้องกันน้ำรั่วซึมนะครับ เพราะว่าเป็นยางสังเคราะห์ผลิตมาจาก EPDM ทนต่อสภาพทุกอากาศ ทนต่อการกระแทก ทนต่อการเสียดสี ทนต่อรังสี UV เมื่อทำการซีลยางเสร็จยิงโครงเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดโดยการยิงกาวหรือว่ายิงซิลิโคนปิดรอยต่อระหว่างขอบอลูมิเนียมกับผนัง การยิงตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือป้องกันน้ำรั่วซึม แล้วก็ป้องกันเสียงจากภายนอกที่จะเข้ามาสู่ภายในได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับการยิงซิลิโคนของเราก็ช่างผู้ดำเนินการก็คือช่างตุ๋ยนะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์อีกคน การยิงจะต้องมีสมาธิ แล้วก็จะต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ การกด ยิงซิลิโคนตัวนี้ เราจำเป็นจะต้องกดให้เขาออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ เวลายิงออกมาก็ใช้มือเก็บนิดนึง แต่ถ้าเรากดมากเกินไปซิลิโคนถ้าออกไม่สม่ำเสมอนะครับ เขาก็อาจจะงานออกมาก็อาจจะไม่สวย หลังจากนั้นก็ใช้กระบอกในการเก็บซิลิโคนส่วนเกิน แล้วก็ใช้มือในการเก็บ ทีนี้เราก็จะไปดูการติดบานกระจกบานเปิดหน้าต่าง ก็คือขนาด 50 คูณ 180 ตัวนี้ก็ทำการประกอบมาจากบ้านหรือประกอบมาจากโรงงานเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาทำการติดตั้ง การติดตั้งเราก็จะหาขนาดของวงกบอลูมิเนียม การติดก็จะให้ประตูอยู่ลักษณะของด้านหน้าของขอบวงกบพอดีให้ลงตัวเลยนะครับ เมื่อเราตั้งได้ระดับเสร็จทีนี้ก็ทำการเจาะยึดเสร็จเลยนะครับทีนี้เรามาดูบานที่2กันเลยนะครับ เราก็ทำการยกบานกระจกหน้าต่างบานเปิดขึ้นไป ตรงเส้นที่เราทำการหาเอาไว้ วางให้ได้อยู่ในระดับเส้นที่ทำการหาเอาไว้ เสร็จแล้วก็ทำการเจาะยึดให้แน่น ทีนี้เราก็จะไปดูส่วนของประตูบานเลื่อนกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำความสะอาดรางก่อนที่จะใส่ล้อประตูเข้าไป ตามด้วยใส่บานกระจกบานตายทั้งสองด้านเข้าไปก่อนนะครับ โดยหัวหน้าหมึกของเรา กระจกตัวนี้ขนาดไม่ใหญ่เท่าไหร่เราก็อาจจะใช้มือในการยกเลยก็ได้ ถ้าเป็นขนาดใหญ่เราก็อาจจะใช้ปั๊มสุญญากาศในการยกก็ได้ เมื่อติดกระจกทีนี้ก็ตามด้วยคิ้ว 100K 1.6 ปิดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับชุดบานกระจกธรรมดาเราก็อาจจะใช้ความหนาของอลูมิเนียมอยู่ที่ประมาณ 1.0 มิลลิเมตรก็ได้ ถ้าเป็นชุดบานประตูบานเลื่อนที่มีขนาดใหญ่เราก็จะใช้อลูมิเนียมที่มีขนาดหนาอยู่ที่ประมาณ 1.2 มิลลิเมตร ถ้าเป็นชุดแผงกระจกที่ต้องรับน้ำหนักมาก เราก็อาจจะใช้ความหนาของอลูมิเนียมอยู่ที่ประมาณ 2.0 ก็จะเป็นการดีนะครับ เมื่อเราติดบานที่ 1 เสร็จทีนี้ก็ทำการติดบานตายบานที่ 2 ต่อ ใส่บานที่ 2 เข้าไปก็ตามด้วยคิ้ว 100K 1.6 ก็ปิดอัดเข้าไปทั้งสองด้านให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการซีลยางรองกระจกต่อ การซีลยางรองกระจกตัวนี้ก็อาจจะใช้คัตเตอร์หรือว่าด้ามคัตเตอร์ในการซีลก็ได้ คืออัดซีลให้เรียบเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดบานเราก็ใส่ล้อเข้าไปด้วยกันทั้ง 4 ตัวคือบานละ2ตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะติดยางล็อกเสาหรือว่ากันชนเข้าไปก่อน ก่อนที่จะทำการติดบานนะครับ ทีนี้เราก็ยกประตูบานเลื่อนขึ้นไปทำการประกอบเข้ากับล้อประตูด้านบนทั้ง 2 ตัวนะครับ บานหนึ่งก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันกับเมื่อเรายกขึ้นมาประกอบกับชุดล้อที่นี้ก็ใช้ประแกปากตายในการขัน ถ้าเป็นล้อรุ่นเก่าเราก็อาจจะใช้ประแกเบอร์ 17 ถ้าเป็นล้อรุ่นใหม่เราก็อาจจะใช้ประแกปากตายเบอร์ 16 ในการขัน ส่วนช่างผู้ดำเนินการก็ช่างตุ๋ยสุดหล่อของเรานะครับ กับเมื่อเราทำการปรับประตูได้เสร็จทีนี้ก็ทำการล็อกให้แน่น ทีนี้เราก็จะไปดูบานที่ 2 กันต่อเลยนะครับ บานที่ 2 ก็ไม่แตกต่างกับบานที่ 1 เท่าไหร่ ยกขึ้นมาใส่ยางล้อแล้วก็ทำการใช้ประแกปากตายเบอร์ 16 เหมือนเดิมนั่นแหละครับในการขันเพราะว่าเป็นล้อรุ่นใหม่ แล้วก็ปรับประตูให้ได้ แล้วก็ทำการยึด ครับเสร็จทีนี้ก็จะเหลือขั้นตอนในการใส่กุญแจแล้วก็ใส่กรล็อกบนล็อกล่างก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานหัวหน้าหมึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจงานติดตั้งกระจกอลูมิเนียม ก็สามารถติดต่อช่างหมึกได้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ